วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการคิด Content YouTube สไตล์คนขี้เกียจแต่มันได้ผลดีนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับผมเสกสรร ปั้น YouTube วันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันเทคนิคง่ายๆครับในการคิด Content YouTube สไตล์คนขี้เกียจมันหมายความว่าไงครับก็คือให้เรานะครับไปสำรวจคอนเทนต์วิดีโอของตัวเองเลยนะว่าคลิปไหนของเราเนี่ยที่มันมียอดวิวมากๆเราก็เอาเจ้าตัว ไอเดียเหล่านั้นแหละครับผมไปต่อยอดเพิ่มเติมเลยครับหลักการนะครับก็คือเริ่มต้นไปที่แอป YouTube Studio ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกไปที่คำว่าวิดีโอนะ เสร็จแล้วนะครับให้เราไปเลือกตรงช่องฟิลเตอร์กรองครับผมให้เลือกคำว่าวิดีโอยอดนิยมที่สุดหรือวิดีโอที่มียอดวิวสูงสุดครับผม เสร็จแล้วนะให้เราลองสังเกตดูนะครับว่า วิดีโอของเราเนี่ยที่มันมียอดวิวสูงๆครับผมมันเกี่ยวข้องกับเนื้อหาอะไร ถ้าเป็นช่องของผมนะครับส่วนใหญ่ที่จะยอดวิวสูงๆเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้ของ YouTube ว่ามีวิธีการเปิดขั้นตอนสร้างรายได้อย่างไรนะครับเนี่ยพอผมได้ไอเดียอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับผมขั้นตอนต่อมาคือในคลิปต่อไปผมก็ทำคลิปแนววิธีการเปิดสร้างรายได้ของ YouTube มีแบบไหนบ้าง อัปเดตวิธีการเปิดสร้างรายได้ YouTube ปี 2021 เปิดสร้างรายได้ YouTube แบบง่ายๆบนมือถือเปิดสร้างรายได้ YouTube บนคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับเราเริ่มต้นจากจุดเดียวเลยคือคลิปที่มียอดวิวเยอะๆเราก็ต่อยอดไปจากจุดนั้นครับผมเห็นไหมเปิดสร้างรายได้บนมือถือเปิดสร้างรายได้บนคอมพิวเตอร์เปิดสร้างรายได้ง่ายๆด้วยตัวเอง โอกาสที่เราจะได้ยอดวิวมันก็จะมีเยอะแน่นอนเพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยของเราที่เป็นจุดตั้งต้นนะครับผมมันได้ยอดวิวเยอะไปแล้วมันเป็นการพิสูจน์แล้วว่าคนชอบดูแนวนั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นไอเดียแบบง่ายๆนะครับที่ผมมาแบ่งปันวันนี้ครับนะซึ่งตอนนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่า เกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสอนให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักนะครับนะเรียกได้ว่าวันนี้ก็มากันตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยครับก็ดึกเลยนะครับผมก็ตาจะปิดแล้วเหมือนกัน นะก็มารีบจัดก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าพี่น้องก็จะไม่มีคลิปดูกันนะครับ นะยังไงไอเดียเนี่ยผมคิดว่าก็ มีลูกศิษย์หลายท่านเอาไปใช้แล้วเนี่ยก็ทำได้ออกมาได้ผลดีเลยนะมีคนติดตามและยอดวิวเพิ่มขึ้นเยอะเลยก็ลองไปปรับใช้ดูกันนะครับทุกท่าน นะ วันนี้นะครับหาคำคมไม่ทันนะเพราะว่าโอ้โหกว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้ไกลใช้ได้เลยครับอุตส่าห์นั่งเครื่องบินมาด้วยนะแต่ก็ไกลเลยนะครับผมนะยังไงก็เหมือนเดิมครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับผมในการต่อสู้ กับ YouTube ต่อไปครับเดี๋ยวเดือนหน้าผมมีโปรเจกต์ดีๆคิดไว้ในหัวแล้วละครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ